สวัสดีจ้า เจกเลยจ้ะเจอกับยายณีเคหะ ชาแนล มื้อนี้สิพามากิน เมี่ยง <laughs> มากินเมี่ยงกันเลยจ้ะมีเมี่ยงมีไอ้ไอ้เนี่ยจ้ะ หอมแดงเมี่ยงคำจ้ะแล้วก็มี ขิงจ้ะมีขิงนะแล้วก็มีมะนาวพริกหั่นน่ะเนี่ยเนี่ยบักพร้าวคั่วนะจ้ะเด้อไปซื้อมาจากวัดหลวงปู่ทวดเมื่อวานจ้า น้ำจิ้มรสเด็ดนะจ้ะเจ้าเนี่ยบ้านนอกเพิ่นเอ็ดนะโอ้น่าเอ็ดน่ากินมากเลยจ้ะแล้วซื้อมาจัดซะเลยมื้อนี้จ้ะ จ้ะเนี่ยใบสะพู ใบสะพูบ้านบ้าน น่าทานบ่จ้ามีแคบหมูแอมจังหน่อยเด้อ <laughs> มา สิกินก่อนสิกินกะเดี๋ยวนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากช่อง YouTube น้องไม้ด้วยจ้ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปจ้ะมาลุยเลยจ้ะ เห็นน้ำลายไหล ห่อได้จ้ะเด้อห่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 อใส่บักนาวเข้าไปพริกเข้าไปเนี่ยพริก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  บักพร้าวขวดใส่มือเลยจ้ะเด้อ บ้านๆใส่มือ ขิงน่ะขิง แล้วก็หอมแดงจ้ะนี่หอมแดงหอมแดงเลยจ้ะเด้อเนี่ยโอ้ยเมียงเมี่ยงคำจ้ามากินกันนะจ้ะเด้อเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ามาแล้วก็น้ำจิ้มอื้อหือน้ำจิ้มแม่ นี่ เอ้ยแม่เป็นเอ็ดแบบดา อืมแล้วก็ห่อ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 แล้วก็ม้วนจ้ะตรงเลยจ้ะมากินกันมาเด้อจ้ะเด้อ อือหือ เติมได้เลยจ้ะเด้อขิงอืมหมัก นาว อืมเปลือก เปลือกนาว อืม อืม แซ่บแซ่บ อืม เริ่มพร้อมกันเด้อเนี่ย ใบชะพู มะนาวใส่หลายรสอืมข้าวเจ้า พริกอืม อืมข้าวคั่วหอมหอมอืม ขิงใส่หลายเลยอืม ตามใจชอบจ้ะ อืมหอมแดง อืมอืม โอ้ยแซ่บ มาจะเด้อกินกันเด้อเนี่ยอืมน้ำจิ้มใส่โรยเข้าไป อืมแล้วก็ ห่อ ตรงเลยจ้ะ อือหือ อืม อืมสุดยอด อืม แซ่บ อืมจะเด้อกินอย่างบ่ออกอืมพริกบักนาว ใส่เข้าไปอืมนาวหลายๆมักบักนาวหลายกันนะ เปลือกมันอืม อืม อืม ข้าวคั่ว หอมแดงอืม อืม อืม โอ้น้ำจิ้ม แซ่บจ้ะ แม่ค้ายายแก่ๆเพิ่นขายอยู่ ตลาดนัดตลาด หลวงปู่ทวดอะจ้ะโอ้ยคำใหญ่หอบ่ได้ อ้าวตรงไว้จ้ะมาได้จ้ะเด้อถึงกันเด้อ อืม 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 ขิง อืมหอม ขิงมันนอก อืมอืม อืม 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 แซ่บแซ่บ อืม อืม หอม พริก อืม นี่จ้ะ ขิงอืม หอมแดงเนี่ย ใส่มือจ้ะเด้อนี่แหละ แบบบ้านๆโอ้ย แซ่บเด้อจ้ะเด้อนี่น้ำจิ้มโรยเข้าไปโอ้ยน้ำจิ้มเพิ่นบักผักนะ แซ่บจ้า มาตรงเลยจ้ะ อืม อืม แซ่บหมู อืม กับหมูกับเมี่ยงคำโอ้โห เข้ากันมาก เอาคำยังไงจ้ะอืม อืม บักพร้าวขั่วหอมหอม ใส่หลายเลยนี่ บักนาว พริก ขิงนั่นเข้าไป หอมแดงนำเข้าไป คำใหญ่ อ้าปากดมมาบุ้นี่ อืม เนี่ย โหน้ำจิ้ม เติมเอา อุ้ยแม่ มาด้วยจ้ะเนี่ยน่ากินป่ะจ้ะ ตรงแล้วจ้ะ อืม อืม ฟินมาก อืม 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 อากาศหนาวเหี่ยวลง ร่างเสียหน้าไปเลยอ่ะเนี่ย เอานี่นะอย่างนี้เลย อืม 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 บักนาวใส่เข้าไป พริกบักนาวเนี่ยใส่เข้าไปจ้ะ หอมแดงอัดเข้าไป อืม ขิงอืม คำนี่ อ้าปากดมบนเนาะ นี่จ้ะ มาจ้ะเด้อมากินกับยายนีเด้อ ยายนียั่วยั่ว <laughs> เมี่ยงคำอืมเนี่ย ไปเจอมาจากวัดหลวงปู่ทวดเมื่อวานเนี่ยอืม เซ็ตเลยว่ะ ตายคำไง อ้าว ตรงเลยจ้ะ อืม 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 เงาอืมเงาเป็นนอก หอม อืม ทับหมู ขาวบขาวบรูดนะกินได้ทุกอย่าง อืม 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 เขาเอิ้นผักอีเลิศบ้านเฮาเนาะเนี่ย ผักบ้านนอกต่างแต่ว่ามันผักแบบใบบใบบใหญ่ อืมใส่เข้าไป อืม ห่อเข้าไป อืมอืม อืม พริกมะนาว ขิง หอมแดงอืมอืม อืม น้ำจิ้มสูตรรสเด็ดอืมไปที่หลังจะไปซื้อมาไว้อีก แซ่บจ้ะแซ่บสุดยอดเลย มา ตรงเลยจ้ะ โอ้ยคำไหมอืม <laughs> เงา อืม อืม ผักเลือดบ้านนอกอืมผักใบน้อยๆ อืมอืม อืมอืม ห่อห่อจ้ะนี่ห่องี้นะนี่ ข้าวใส่ อืมบักนาว พริก ขิงกินแล้วตดดี ระบาย <laughs> สมุนไพรจ้ะ <laughs> เดี๋ยวด้วย นี่แล้วก็โรยลงไปนี่ อือน่ากินปะจ้า โอ้ยเยอะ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 มาเด้อ อือเนี่ยคำเนี่ย น้ำ โอ้ย มาตรงไว้จ้ะ อืม อืม อืมครับ อืม อืม กับหมูกินน้ำ อืม แซ่บเด้อเข้ากันดีเด้ออืม อืม อืม ผักเนี่ยเนี่ย อืม อืม เด้อ มากินกันนี่เด้อนี่ยั่วๆเด้อเนี่ย มะพร้าวอืม ซื้อมาสามชุดไง จัดไปเลยคนเดียวพริก ขิง หอมแดง น้ำจิ้มโรยอืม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  โรยเลยจ้ะเนี่ย อืม ตรงเลยจ้ะ อืม อืม น่ากินเข้ากันดีเดียว อืม สุดยอด ครับหมู ก็เมี่ยงคำเข้ากันบ่แซ่บอยู่เด้อ อืม ไม่กินนานแล้วแซ่บแบบนี้ ต้องแถวตลาดน้ำ แถวต่างจังหวัดน่ะแซ่บ เมี่ยงคำ เป็นมะพร้าวขั่วหอมหอม ใส่เข้าไป บักนาวหมักมันใดใส่ไปหลายแล้วเด้อจะเด้อ หมักหลายใส่หลายหมักหน่อยใส่หน่อยพริกน้ำ เนี่ยขิงอืม อย่าระบายดีดีตัว ปุดปุดปุด เนี่ย <laughs> สามสุดมือคนเดียวเลย เอิดแม่คุณนะ ของหมักของหมักของหมักยายนี่เด้อจ้ะเด้อมาเด้อจ้ะ มากินกันยายนี่เด้อจ้ะเด้อยั่วๆอีกหนึ่งมื้ออ้าวคำตรงเลยจ้ะ อืม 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 ครับ บักนาว หอมทั้งเปลือกมันสุดยอดนะ อืม ผัก ไปงามมาก ผักอีเลิศ มันจะนึกใจผักดู ผักตามจังหวัดเนาะไม่ได้ปลอดสารพิษบ่ ใส่ผักสี่ห้าใบเลย เดี๋ยวนี้หมักผักจ้ะเอ้ยยอมยอมจ้ะ สีบดเลยจ้ะ <laughs> ก็เบ้ออืมมาได้จ้ะเด้อพูดอะ ขิงใส่เข้าไป หอมแดง กระหน่ำเข้าไปเลยของหมัก สมุนไพรล้วนๆเลยจ้ะ แล้วก็นี่น้ำจิ้มรสเด็ด จะไปงวดหลังซื้อมาอีกจะห้าชุด สามชุดพ่อกิน <laughs> เอาตรงเลยจ้ะอืม อืมฟินมาก อืมอืม อืม พักเลย อืม สุดยอด อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง บัดเลยจากของหมัก <laughs> ผักหอยใหญ่ด้วยครับสุดท้ายจ้ะ อืม จัดไปเลย เนาะ อืม เทเลยจ้ะอืมเนี่ยมาเด้อ นี่ วันนี้มุมมามเด้อ ของหมัก ใส่เข้าไป โอ้ยแม่ เทเลยจ้ะ โอ้ยแม่ แซ่บหมักจำได้แล้วยายเราอยู่หน้าห้องน้ำยายนี่ หน้าห้องน้ำวัดหลวงปู่ทวด อยุธยาอืมหมดเลยจ้ะ คำสุดท้ายจ้ะเด้อ อ้าว นี่ จัดไปตรงเลยจ้ะ เอา อืม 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 พักเลย มักมักนี่นี่มักมักพัก แบ่งใส่หอยก็แซ่บเนี่ย แซ่บมาก เดี๋ยวหมดแล้ว โอ้ย เกลี้ยงตับเลยจ้ะโอ้ยสับขักจังไง เจเห็น หมัก อย่างข้ามหมัก แต่แถวๆน้ำจิ้มไม่ค่อยแซ่บจ้ะยายน้ำจิ้มบอกว่าเกลี้ยงเลยจ้ะคุณน่ะ ตับเงิน สุดยอด ถ้ามัก เดี๋ยวนี้กินคลิป เมี่ยงคำใบชะพูคุณนะ ซื้อมาจากวัดปู่ทวด อยุธยาอืม เกลี้ยงเลยจ้ะ จ้ะเดี๋ยวนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝาก YouTube น้องใหม่เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยจ้าเด้อยันนี้จะมีคลิปดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งด้วยจ้าจังใดก็ฝากมีอย่างก็ฝากคอมเมนต์ด้านหลังด้วยจ้าเด้อ อากาศเย็นลงอีกแล้วเด้อจ้าเด้อรักษาสุขภาพกันเด้ออยู่ดีมีแห้งกันสุขสุขคนเด้อจ้าเด้ออย่าโรคภัยไข้เจ็บให้หายวันหายคืนปีใหม่แล้วก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกคนเด้อจ้าเด้อเที่ยวให้สนุกเด้อจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายสุดยอด